นี่ใช่ไหมครับคือพืชชนิดใหม่ในโลก
เป็นพืชชนิดใหม่ที่มีรายงานการพบครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็เพิ่งได้รายงานตีพิมพ์ปีนี้ก็คือปี 2560 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่เดียวในโลกที่พบพืชชนิดนี้
โอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะแล้วคนไทยเป็นคนแรกที่ได้ทำงานวิจัยความพิเศษของพืช ชนิดนี้มันคืออะไร
พืชต้นนี้เนี่ยดอกกับใบเนี่ยเขาจะปรากฏไม่พร้อมกัน เหมือนกับในกระถางเนี่ยเราก็จะเห็นเฉพาะใบ เราจะไม่เห็นส่วนที่เป็นดอก
ใช่มันมีแต่ใบตอนนี้ไม่มีดอก
ส่วนในขวดเนี่ยก็คือดอกของเขาที่ถูกดองไว้
ครับ
ช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยก็จะไม่เห็นใบ มันคือความท้าทายของการทำงานกับพืชตัวนี้เลย ช่อดอกเขาเนี่ยมีจำนวนดอกที่น้อยมาก ในรอบ1ปีเนี่ยใน 365 วันจะบานประมาณ 2 อาทิตย์ ก็คือถ้าเราไปไม่ตรงช่วง
โอ้โห
2 อาทิตย์นี้ก็คือเราไม่เจอดอกเขา
คือตอนนั้นถือว่าโชคดีมากๆที่พี่ไปช่วงที่มันกำลังออกดอกพอดี
ใช่ครับก็คือไปตรงช่วงถูกต้อง
ก็เลยได้เจอ
ตอนที่พี่เข้าป่าไปเฝ้ามันบานเลย
แล้วเป็นยังไงครับ
ปรากฏว่าเราก็ไปเนี่ยประมาณ6โมงปุ๊บดอกมันกำลังแทงขึ้นมา
โอ
แล้วพอทุ่มหนึ่งเนี่ยมันบาน
้ คือเราได้มองมันค่อยๆโตค่อยๆบาน
ก็คือ ใช่ อันนี้คือเป็นการ เห็นดอกในป่าที่สวยที่สุดครั้งแรก
ความรู้สึกแรกที่ได้เจอพี่รู้สึกยังไง
โอ้รู้สึกแบบ ดีใจมาก เข้าไปนอนเซลฟี่กับมันเลย
<laughs> ทำไมถึงตั้งชื่อมันว่าเปราะราตรี
ต้นนี้เนี่ยเป็นพืชสกุลเปราะ ก็เลยใช้คำว่าเปราะนำหน้า
ครับ
ส่วนคำว่าราตรีเนี่ยซึ่งมันแปลว่ากลางคืน
ครับ
ซึ่งมันตรงกับเวลาออกดอกเนี่ยมันออกดอกกลางคืน
เปราะราตรี วิธีการยืนยันว่าไอ้พืชตัวนี้มันเป็นพืชชนิดใหม่จริงๆนี่มันยากไหมครับ
ถือว่ายากมากครับ บางคนเนี่ยเจอพืชชิ้นใหม่ของโลกเนี่ยเป็น 10 ปีกว่าจะได้ตีพิมพ์ออกมา ในการที่เราจะมั่นใจว่ามันเป็นพืชชิ้นใหม่เนี่ยเราต้องรู้จักพืชชนิดนี้ให้ดีก่อนที่จะให้คนอื่นรู้จัก อย่างแรกเลยเราดูสันฐานวิทยาของพืช เราก็จะไปตามพิพิธภัณฑ์พืชเพื่อไปศึกษาดูว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีใครเคยศึกษาตัวไหน
ครับ
มีใครเคยเจอตัวไหนที่ไหนมาก่อน
หลังจากนั้นเราได้ข้อมูลเราถึงไปเปรียบเทียบได้ว่าเอ๊ะอันนี้มันมีมาแล้วไอ้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่
ใช่ ตัวใหม่ที่เราเคยเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวเก่า
ยังไม่มีในโลก
แต่ในกรณีที่หน้าตาเนี่ยมันก้ำกึ่งกับพืชเก่า มันก็จะมีหลายวิธีที่จะทำให้เรามั่นใจว่าเป็นพืชชนิดใหม่ อย่างเช่นโมเลกุลาหรือว่าการทำโครโมโซมพืชก็ได้
ครับ การค้นพบพืชชนิดใหม่มันสำคัญยังไงครับ
การทำวิจัยด้านเกี่ยวกับความหลากหลายของธรรมชาติเนี่ยเป็นพื้นฐานของการศึกษาต่อยอดด้านอื่นๆเลย ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะ นำไปต่อยอดในการทำยารักษาโรคได้
ครับ
นอกจากรู้ว่ามันเป็นชนิดใหม่แล้วเนาะ แล้วก็เราได้รู้ว่าประชากรในป่าเนี่ยมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหน เช่น ถ้าเราไปปุ๊บแล้วในป่าเนี่ยมันมี 50 ต้น และมีแนวโน้มว่าป่าผืนนี้อาจจะถูกทำการเกษตรต่อไปเนี่ย เราก็เริ่มต้องวางแผนการทำอนุรักษ์แล้ว